กันแล้วบ่ไปแต่งซื่อ
เอา เอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาตามเนาะค่ะ
สิได้มาส่งอยู่ไส เย็น
บอกกันหนามันคือกันกัน
แนวทางปู่
หนู
ที่
ขุนหาญ
ก็เอาให้ลูกทุกอาทิตย์
มันข่อย
โอ้ยวางหันมา
นั่น
เอาให้ลูกทุกอาทิตย์พาไป
สี่เจ็ด
อืม
ค่ะรัฐบาลไทยเราก็สามหก
โรงเรียนบัดนี้เงิน ค่าห้องอีก
อืม
โอนที่เจ็ดอัน แนวทางวันจันทร์ค่ะรัฐบาลลาว
นี่แหละจังว่าได้
ก็มีแต่ไผรีเดี๋ยวหาเงินให้
ค่ะ ตำลาว
คันมันบ่เบิ
ใส่
แล้วก็วัน
ดความคิดมันก็ไปแต่งเอาตอนตัวแสนตัวแสน
วันที่หนึ่งหัน
แม่ก็ลูก
เมียเป็น
วัน
ผู้เดียว
ผู้
อังคารนั่น
นึงเนาะ
เออทั้งเป็นลูกผู้เดียวลูกคนเลยนะ
สามหกเด้อพี่น้องเข้าเต็มเต็มเลยของปู่แต่ว่ามันมีขึ้นลงเนาะของเพิ่นมัน
คันบ่เบิดความคิดมันมีพ่ออยู่บ่กินแต่พูน
ไปยังเสี่ยงเอาเงินมาไปยังเสี่ยงแต่เงิน
สิเป็นแนวนั้นค่ะ ป้าทิพย์ก็ได้มา
โอ้เพิ่นว่าสิพอยังเสี่ยงมา
ค่ะ
เอออีอันข่อย
เอาหน้า
เอา
เข้าไปหอดข่อยว่า
คันมีเงินคือบ่เฮ็ดนาโอ้คือบ่
ตามไป
ข่อยไปเฮียนเพิ่นว่า
เฮ็ดเฮียนให้มันแล้ว
ต่อไปเนาะค่ะเนาะเอา
จำให้เพิ่นว่าบอกเคยเสี่ยงมาจับต่อเอาเงินไปให้มากินหวานจอยฟังข่อยฟังข่อยก็ไปเฮียนอีเขียวเอาจอยเขียวโทรหาอีจอยกันน่ะเอาให้อีจอยมันซอยมันให้สองหมื่นเขาอีขามอยู่เย็นว่าซั่น
เอา เอา บอกค่ะ ใช้ทูบ มีทูบมั้ง
โอ้นึกว่าแม่นี่จอยวิวมันแม่นี่จอยบ้านผัวพุ่นตน
จอยวิวยังว่าอีวิวบ่เอา
จ้าโถ
จอยอยากได้อีวิวบ่เอาอีวิวก็ว่า
โอ้
ทูบบอก
เงินมันสิบ่แล้วมันเที่ยวสิบ่แล้ว
อีห่านั่นก็ว่าแต่คนเว้าเลี้ยงหน้าเด้แต่ว่ามันเอา
<laughs> มันแต่โบสิโป้ได้จอยเนาะ
ตั้งโพดตั้งโพ
อืมมันก็เลยเอา
วันที่นี่อยู่บ้านเจ้าว่าอยู่ซื่อๆบ่เขาจ้างไปตัดเขา
เพิ่นเฮ็ดขันไว้ให้เอาขันหนึ่ง เพิ่นเฮ็ดขันไว้ให้
มันก็ไปในตุข่อยตามข่อยไปเฮียนเขาบอกเก
อู้เจ้าบ่มัน เจ้าว่ามันโลกาไว้ผู้อื่นโลกามันโลกเองเล่นกันตั้งหมื่นสองหมื่น
เออมันเขาจ้างไปตัดเขาเขาจ้างไปเฮ็ดหยังมันไปเหมือนอีจอย
โลกา โลกากับพวกเมียนไปเบิดแล้วเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าข่อยไปปัวแม่มันข่อยไปเอาผีฝ่ามาปัวแม่มันมันยังไปดำมาจ้างซื้อให้ทุกข่อยเฮ็ดกับข้าวให้ผู้เฒ่ากินมันสมควรสิไปดำว่าข่อยไปเอาแม่ยายเสามาเฮ็ดแม่มัน
แต่ว่าเลี้ยงเงินมันเอาแบบนี้
บัดนี้ บุญบุญ
เออมันเอาตัวแนว
มันเอาแบบบ่ซื้อบ่ใส่หยังเลยเด้
บุญปริวัติจะกลับมาหัน
บ่ ทุกมื้อเขาก็บ่ได้เสียพ่อยี่สิบบาท
เจ้าว่าจักสินนี่เอามาใส่อยู่พ่อนี่แม่สังเอ้ยอีจอย
ทั้งของแม่นำ
ข่อยว่าบ่ต่ำกว่าห้าหกเส้นมาพันกันอยู่นี่ดาว่าอยู่บักใหญ่ได้เย็น
ของแม่นำอีกเออ ก็ซื้อไว้ซื้อไว้
นะโมตัสสะ
ปัน
อืม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
แล้วเบิ่งอันปานคนบ่มีหยัง
อืม
เบิ่งเบิ่งเบยันเพียงไปเบิ่งไหมเพิ่นเต็มตู้อยู่บุญแท้ก็บ่นุ่งนุ่งสินแต่ลง
นะโม
<laughs>
เก่าๆเฮาบอกก็บ่บ่บ่นุ่งไหม
นะสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามินะสกาเลนะ
แพงได้แพงดี สินไม้สืออย่างหยังเพิ่นบูชานำหลวงลุงเต็มตู้อาญาอยู่
แม่นต้องด่าต้องด่าเอาคืออีจอยด่าแม่บักบินน่ะเนาะ
โอระธัมมังสังเกโตนะ
โอ้มาแล้วเสี้ยนวัดงวดก่อนก็บ่ถืองวดนี้คือไม่
โตสกาเลนะธัมมัง โต
ถ้าลูกหลานสมมากก็บ่
อีก
สังฆังนะมามิสาธุเด้อปู่มื้อนี้ลูก
น้อยๆ เขาประหยัดปานนั้นน่ะแต่ว่าเขามีเงิน
ป้าทิพย์ Channel ก็พร้อมพาได้มาขอโชคขอลาภอาปู่เนาะวันนั้นไปอั่นวัดสิลงคลิปให้ เอฟ ซี เฮ็ดหังเฝ้าหังเฝ้าวันนี้ไปปั๊บจะว่าเอาหยังมาต่อบัดนี้สิลงมันมันมันไปคนละเรื่องมาต่อกัน โอ้ยเฝ้าอันนี้ก็ได้โลบถิ่มซะก็เลยบ่ได้บอกให้เพิ่นเลยมื้อนี้โอ้ยโอ้ยหังเฝ้าหังมีปัญหาบัดนี้ปู่เอ้ยลูกหลานขอโทษขออภัยเด้อบ่แม่นว่าลูกหลานแกล้งเว้าเดี๋ยวนี้บ่ได้ลงเลยมื้อนั้นอุตส่าห์ไปต่อต่อฟ้าวถึงมาลูกผู้คุณเน็ตก็หมุนติ้วติ้วติ้วบัดนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปล่าหลายก็เลยเป็นมาเต้า
ฟ้าวหลายก็เลยเป็น
อืม
มาลุ่มมาตุ้มเลยบัดนี้
อืม
อ่าปู่เอ้ย คันลูกหลานได้นั่นลูกหลานบ่เคยกักบ่เคยนั่นดอกมามาหาปู่ลูกหลานถวายเลยอ่ามื้อนี้จับมือสู้หนูมือใส่เด้อปู่เด้อให้หลานให้หลานได้เด้อให้หลานหน่อยได้เด้อปู่เด้อป้าทิพย์ Channel มาขอกับพ่อข้าเด้อ
แต่บอกเด็กน้อยบ้านดงไฟสองคนจะมันบาหยังวะ
อืม เด้อปู่บ่ได้แกล้งเว้าเด้นี่ลูกหลานนี่ทำบุญบ่เคยนั่นดอกไปทางใดก็ได้
<laughs> บ่ได้ยินนำมัน แต่ว่าได้บอกมันเอา ปัจจัยใส่ขันใส่หยังอยู่
ถ้าได้ ลูกหลานให้เลยถวาย
โอ้ยบ่แม่นบอกหัวขาวบ้านพระคุณ
เออ ตามนี้ล่ะก็มาก็บ่ได้ขาดดอกปู่เอ้ยมาบัดใด
ฮะบอกหัวขาวทั้งคนบ่แม่นบอกหัวขาวบ้านพระคุณมัน
หน่อยก็จะว่าเด้อปู่เด้อปัจจัยก็ได้ตามกำลังเนาะปู่เนาะ
ขาวขาวเลขนั่น
เอาทายามาหัวได้แดง
เอาลูกหลานก็ได้
เออไปยางไกลฝรั่งจ้า
กำลังกันยากอยู่นี่
จ้าสวัสดี
จ้า
เอาปู่ซอยเด้อซอยหนูซอยสู้จับเงินมีซื้อเงินใส่
ครับ ไปไป
เลขบ่
กำลังเดือดร้อน
ไปพูด
การเงินการทองก็ได้เดือดร้อน
ไปเลข
ซื้อแล้วท้อง
หนักแล้ว
ห้า
เก่า
ปู่เอ้ยซอยลูกซอยหลานให้
หกสามบอกเอสว่าบ่ต้องซื้อมันออกแล้ววะนะ
หกสามมัน
ได้เด้อมื้อแลงเด้อ
อืมคนมาทะเลออกแล้ว
ให้ได้ใช้
<laughs> ซื้อแตะหุบ
แต่ว่าว่าเฮา
ได้กินได้เต้าเดือดร้อนไปทางถูกแผ่นดินไหว
พอเลขนั้นได้น้ำมีหมอดูหมอปลายแหมแต่มึงติ๊กต็อกมันแหม
แผ่นดินไหวก็เดือดร้อน
เอามาซื้อแบตเตอรี่เนาะ
ซื้อแล้วเพราะว่าบอกเอว่าบ่ต้องซื้อ
อืมมากระทบฮอดผู้เป็นแม่
มันออกแล้ว
ปู่เอ้ยเบิ่งเอา
เสียบ่อี
เพราะว่าซื้อน้ำเขาแหม
ลูก เอาให้ผ่าน
แม่
โอ้
ไปซื้อน้ำเขา
เด้อปู่
แม่ตัดเลข
โอ้บ่ต้องซื้อว่าติ
ให้ผ่านให้ได้ปู่เอ้ย
เขาเป็นผู้ขาย
ผู้ขายเลขก็ขายคือคักเนาะ
อืมกินได้ได้ใส่เขาให้ได้กับ
แล้วก็ว่าเลขตัวเก่า
เขาซื้อตัวใดก็ขายโลดแน่
ลมหายใจให้ได้เด้อปู่
นะ
เพิ่นสิทำบุญนำ
ยังมีการว่าบ่ต้องซื้อ
ซอยลูกซอยเต้าปู่ให้ผ่าน
แบตเตอรี่
ลูกกลับมาหาอีกคือเก่าละสาธุสาธุสาธุ
หก สามหกแล้วก็ได้
ทะเบียนรถข่อยแปดเจ็ดซื้อมาสูงหวัดงวดออกก็ซื้ออีกละ
เอาปู่ เอาลูกสิขอเสี่ยงเซียมซีเด้อปู่เด้อเอาขอสองไม้เท่าละอืมขอสองไม้เท่าละเด้อเอาตรงๆลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งมื้อนี้ละปู่อืมมื้อนี้ล่ะเอาตรงๆเด้อ
ซื้อ มันซื้อน้ำแข็งอยู่
อืมตรงบ่นั่นก็ให้ขึ้นลงอย่าให้หลายเด้อปู่ขอสองไม้เท่าละ
เพิ่นก็ว่ากันบ่ถือสิมาเลี้ยงเย็นนี้ล่ะเด้อปู่
อ่าขอสองไม้ละปู่
อย่าหากินเรื่องสื่อฟรี
ซื้อ
อ่า
แต่พ่อก็เห็นอีเหมียวแล้วแม่นอนลูกมัน
มาให้เย็นให้เลี้ยงกับมื้อนี้ล่ะ
มัน
คัดเลือก
คันบ่
ไปตัด
ทหารเนาะ
ถือ
หัวมันหน้ามือนั่นมาตัดหัว
คันจับได้ใบดำขนาดสิให้เอามาให้
นั่นล่ะ อืม
หมู่บ้าน
กินมื้อ
สาธุ
ของกระทายเอา
นี้ล่ะ
เด้อปู่เอ้ยสาธุสาธุเอาแม่นๆปู่เอ้ยพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดเงินเปิดทองเปิดสิ่งดีๆเข้ามาเด้อปู่มื้อนี้เด้อ
แล้วของกับมาถือกัน ไปซื้อซี่หาก่อน หกหาเจ็ดเนี่ย มันมันขับรถขับลงมาอีกแกมมันข่อยถือสามตัวตรงนั่นเอง
ให้ได้ดีๆตลอดไปปู่มาหาปู่
เอาเบิ่งโทรศัพท์ให้เฮาแหน่มันสิเด้งออกไป
มาตลอดล่ะป้าทิพย์ Channel
บอเป็นหยัง
เบิ่ง
โอ้ยคุณปู่มาหาปู่
ถ้ามันปิดมันสิขึ้นแจ้งเตือนแดงขึ้น
อยู่ในลูกในบ้านบ้านในสวนทงกุลา
อันนั้นจะโพสเอง
ก็สิบ่มีแสดง
นำกันนี่ล่ะปู่เอ้ย
นี่ พี่จังเจ้าไลฟ์สดนี่ถ้ามันบอกมันก็สิ
สาธุ
ไลฟ์สดตอนนี้ก็สิหายไปเลยไหม
จับแน่นๆใส่เด้อปู่สาธุ
มันตัดออกให้เฮาบ่
ตัด
เออ
แต่แต่มันว่าตัดก็แสดงว่าว่าได้เป็นหยัง
ใส่เออน้ำก็ถวายไปแล้วน้ำ
ไปแล้ว
ก็ได้ถวายไปแล้วปู่
นี่ดีมีแต่เขียวตัวนี้เพิ่มขึ้นนี่เห็นมันข้างๆเลยมันเพิ่มขึ้น
สาธุเด้อปู่เด้อลูกขอ
การมีส่วนร่วมร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ตรงไม้แม่นๆเด้อปู่เด้อเอาคือเก่าละป้าทิพย์ Channel สั่นสะก่อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ว่าเขาให้
จังสิให้นั่น
โอ้ยจังได้
ก็ไปเพิ่มเพื่อนหลายๆมันได้เพื่อนหลายๆก่อน
ป้าทิพย์เสี่ยงดวงจังสิมีพ่อค้าเนาะจับอันนั้นป้าทิพย์
เพื่อนเจ้าจะคนแหม่
สี่
ขอเสี่ยงก่อนเนาะ
ไปเพิ่มมันมันได้
เอาแม่นๆสาธุ
พัน
อ่ะมันมีแต่เขาเขาไปเพิ่มเอาบ่
ตรงๆลาวพัฒนาสองทุ่มตรงแรงเอาปู่
เจ้าเพิ่มได้เข้าเจ้าเพิ่มไปก็ได้เขาเพิ่มเจ้าเจ้าเพิ่มไปก็ได้เขาเขาเพิ่มก็ได้
เฮาเพิ่มก็คือเฮาขอเป็นเพื่อนเขา เขาตอบรับเฮาจังสิได้
แต่ว่า เขาเออ
มันไม่ได้จำนวนเพื่อนหลายๆไปก่อน
เขาไปเขาได้กันเขาเขาก็เขาเป็นเขาได้
ขอไปเรื่อยๆ
จะได้ตอบรับ
เอา แม่นๆเด้ อเอาสองไม้บ่เอาหลายดอก เอาแค่สองไม้พอ
โม่ไปหาพ่อใหญ่เฒ่ามาสิ ย่างจุกุว่าจะวัดทุมือแล้วบ่เห็นออกจากเฮียนจักเที่ย
เด้อ มาเด้อ
อืม
โอ้ยแม่ใหญ่จะมาดีใจน้ำคักอันแม่ใหญ่อันฟ้องกับแม่ใหญ่เติ้งแม่ให้ว่าสั้นสายไล่ตามา
เออ กันมาแหม
ว่าลูกตอนผันบ่ได้แม่เป็นสั้นๆมา
เลี้ยงคักๆอยู่
บอกให้ข่อยแน่บอกให้ข่อยแน่มามามาเข้ามาเพิ่นว่าเฮาว่าให้ไปเว้าเองอะเข้ามาก็มาเบิ่งแม่ขนหัวลูก
เป็นหยัง สามพะนะ สามพะนะ
บอกให้ลูกข่อยแน่เพิ่นมันก็เขียนชื่อมาให้
อืม
ให้เฮาอ่าน
สาม
ให้เฮาอ่านบอกหยังพ่อใหญ่
เอา
นี่บ้านสว่างอยู่ไม่บ้านตัว
อีกเป็นหยังอีก เอาสองไม้อีกไม้เดียวปู
อันนั้นคือ
ก่อน
บอกโอ้
โอ้เด้
โลเลย
โอ้ยความฝันเลยล่ะ
ก็ฟังก็พอฝัน
บอกโอ้พ่อพ่อก็เห็นอีเหนียวตัว
คนละโลนแต่ว่าเขากับความฝัน พออายุยี่สิบห้าปียังไม่เกิดยี่สิบหกยังไม่เกิด
เขาก็พ่อจนเขาจบแล้วจะจบแล้วก็สิยังบ่อยากอันนี้อยู่บ่พวก
ไอ้โจมลงไอ้เตะ
เอาผู้โกงมาใส่เจ้าของเนาะบัดนี้ เอา
อยู่ตัวนั้นตัวคนอยู่มาเลี้ยงหัวหมูน่ะ
สามอีกละฮะ เอาสามทั้งสองไม้เลยบัดนี้โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ สามทั้งสองไม้เอา
ก็ลา
เอาเอาตัวข้ากันบัดนี้เอาเพิ่นตัวสิมาเตียง
เออมาอ่อนนั่นนะแม่ยายมันจะ
เอา
จ่า
ตองจังขึ้นมานะ
ตัวเพิ่นสิมาตองเตียง
จ่าไปไหม
ตัวเพิ่นสิมาเตียงเอาได้อยู่ดอกเอาเอา
เอาดอกบานมาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกบาน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวห้องห้องไปบ้าน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นเข้าเดียว
ไปไป
นะ
ไปก่อน
สั่น
ไป
สั่นคือเก่า โอ้ยข้าวเดียวแหม เพิ่นตัวสิแกง
ไปจัดไปจัดกันเป็นไปเนี่ย
ไปหาหัวผม
เดี๋ยว
โอ้ดีใจบ่ล่ะดีใจดีใจ
ข่อยดีใจ
เออดีใจดีใจไม่ยังคนใหญ่
จะแม่ข่อยดีใจน้ำเจ้าคักแม่ใหญ่
คนกิ้งลูกหยาบหยาบเจ้ามาเลี้ยงเออดีใจดีใจ
เออ สั้นสายไล่ตามาแม่
คนกิ้งลูกหยาบหยาบเจ้าเขามานั่นคนกิ้งลูกหยาบหยาบแล้วอยู่โยปูนั่น
เออ
อืม
นี่ก็คนกิ้งลูกอีกเยอะ
ย่านหลานเป็นทหารหลายเป็นสั้นๆอยู่มื้อเช้านี้
คนกิ้งลูก เป็นสันมาเว้ย มันถือดอกที่ปูคนตุกออกมาถือ
อืม
แล้วข่อยสิไปจัดอันบริบทให้เพิ่น
เอาจัดแบบนี้แม่เอ้ยจัดเลยเนี่ย
แล้วก็จัดกัน
อืมอืมเอาจัด
ถือสารมาสลา
ไว้
อืม
ไม่ได้เอาถาดมาไม่เหลือไป
เอาสามเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเอาใส่ก่อน
ถือสารเอาแล้ว
อืม
ใจ มันนี่โม่นี่หน่อยมันจะว่างเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่นเช้าเพิ่นสิเก็บออกให้เพิ่นเอา
โอ้ยได้เบิดละมาถวายเพิ่น
เอานั่นออกไปออกไป
นี่เราตามซื้อได้เห็นว่าถวายที่นี่จะได้ก็เสียวมานี่
เพิ่นว่าเดี๋ยว
เออบอกเพิ่นนั่น
แรงเพิ่นก็เลย
เออแล้วว่ากับบอกถือเอามาเดี๋ยวนี้ฉันโกันจกถึงใบดำขนาด
เออ เออ อ่า
ก็จะได้
ได้ใบดำก็สิเอามาเลี้ยงมื้อนี้
ได้ตัวไหน
เอามาถวายมือนี้ว่า
ออกไป
บ่ถ่าให้โดนเพิ่นดีใจแฮง
หันเถอะ
เพิ่นให้บ่
เพิ่นว่า
เลี้ยงย่ำไดก็ได้ค่ะว่าแต่บดเออถือแล้ว
ฮะ ฮะ
อืม
สิบห้าหนึ่งห้า
ที่อันไปจัดซอยเพิ่นมาจัดอัน
เดี๋ยวเอาหมูนี่ออกไป
เอาซ้ำใหญ่บ่ ถ้าเขาใหญ่ใส่หัวหมู
หนึ่งห้าพี่น้อง ป้าทิพย์จับได้
ถ้าเขาใหญ่
เขย่าได้สามสามค่ะ
ไอ้สามเจ้าขึ้นไหลบ่ได้
พอค่าเขย่าได้
เจ้าขึ้นไหลบ่ได้
หนึ่งห้า
ถ้าหมอจับว่าหอดเห็นเห็น
หนึ่งกับห้าค่ะ
เราต้องใช้วิดีโอเอา
เอา เอาเอานี่ใจเนี่ยเอาไปน้ำเนี่ย เอาอันนี้ไปน้ำเนี่ย
มันก็ไทยอยู่อ่ะ
เก็บเอาอุปกรณ์ให้โป่งนะ
ไทยวิดีโอไทยวิดีโอ
ไป เด้อบัดนี้เพิ่นโอ้ยเพิ่นถือเพิ่นนั่นเพิ่นมาถวายหัวหมูเพิ่นได้คัก <coughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ เพิ่นมาถวายหัวหมู
แต่ว่าเอามีดมาปาดใส่ซ้ำ
จ้า น้ำปูพุ่นล่ะ
มีดเขาเก่ามาอยู่ดิ
เออปาดสักก้อนเขาจะออก
เพิ่นมาเลี้ยงมาถวายหัวหมู ค่ะอืม
ปักแก้วลงมา
อืม
ได้เป็นตาใส่สารยังใส่
อืม
เอาอันมีดมานำไม่ใช่สางมาปาด แก้วกับเขาใส่สัก
ค่ะ ฮ่า เอาเพิ่นถือกแม่นบ่ บ้านสว่างเพิ่นมาถวายหัวหมูพุ่นล่ะ มาเลี้ยงมาเกีย โอ้ยพี่น้องค่ะ เออเพิ่นมาถวายหัวหมูเด้อค่ะเพิ่นถือคักได้เนี่ย ค่ะเอาค่ะ เอาขอโชคดีมันหมันเด้อมื้อแลงสองทุ่มครึ่งพี่น้อง ค่ะเอาปู่เอ้ยลูกหลาน ป้าทิพย์ Channel กลับกันเด้อบัดนี้ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ เพิ่นมาเลี้ยงพุ่นเอาหัวหมูสามหัว พุ่นล่ะเฮ้ย หืม จังว่าล่ะสิถ่ายเอาเพิ่นอยู่ เดี๋ยวถ่ายออกคนละเรียงก่อนคนละนานก่อนบัดนี้เอาคนละอันนั้นมันสิยาว ค่ะ เอาขอคนละไลละแช่เด้อพี่น้องค่ะ ป้าทิพย์ Channel ขอคนละไลละแช่ เอาเฮงๆปังๆร่ำรวยเด้อสำหรับเซียมซีของพ่อค้าได้เซียมซีได้หนึ่งหา ป้าทิพย์ได้สามสามค่ะ ค่ะ สองทุ่มครึ่งไปตำลาว พัฒนาค่ะ เอาวันที่สี่วันพุธที่สี่มีนาคมสองเอ้ยเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะปู่ขุนหาญให้ ป้าทิพย์เขย่าได้ สามสามค่ะสองใหม่เซียมซีพ่อค้าได้เขย่าออกมาได้หนึ่งกับห้า ป้าทิพย์เขย่าได้สาม กับสามค่ะ เอาค่ะขอให้ท่านผู้ชม อ่าอย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าทิพ Channel เนี่ยค่ะ คอมเมนต์มานำเด้อเบิ่งอยู่ไสค่ะคอมเมนต์อยู่ไสอ่าบ้านนำเบิ่งอยู่ไสเสียงชัดเจนบ่ภาพชัดเจนบ่ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เอาขอให้โชคดีรวยๆปังๆกันทุกๆคนค่ะมื้อแลงเด้อสองทุ่มครึ่งค่ะ เอาสวัสดีค่ะ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันผู้หนึ่งจุดธูปได้ธูปสองห้าสองเด้อพี่น้องเขาเจ้าจุดธูปได้สองห้าสอง ค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเอามาเบิ่งต่อค่ะ เอานี่ ค่ะมาหาปู่ขุนหาญมื้อนี้อีก ผู้หนึ่งเพิ่นมาบนทหารเนาะค่ะเพิ่นจุดธูปก็ได้สองห้าสองค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ปะเขย่าเซียมซีพอค่าเขย่าได้หนึ่งห้ามันสิลงก็ได้ เป็นหนึ่งสี่จังหากรนี่เราเขย่าเซียมซีได้สามเจ็ดมันก็ออกสามหกเนาะ อ่า รัฐบาลไทยแต่ว่าอัน นั่นมันขึ้นสามเจ็ดมันขึ้นแต้มเป็นสี่ สี่สี่เจ็ดเนาะ ขึ้นแต้มค่ะ ของอันของ ลาวพัฒนาวันจันทร์นั่นค่ะ นั่นแหละมันเป็นจั่งซั้นค่ะ เป็นสี่เจ็ด เพิ่นจับได้สามเจ็ด มันขึ้นแต้มค่ะอ่ะบ่แน่อันนี้ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ อ่า เอาพี่น้องตามนี้เด้อค่ะเด้อ เอาโชคดีรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันพัฒนาสองทุ่มครึ่งค่ะ เอาเที่ยวเพื่อนบ้านตำลาวค่ะ เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอารวยรวยเฮงปังปังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ